สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับก๊อฟไมค์คาร์นะครับกับบรรยากาศการปล่อยรถวันนี้นะครับเรามีสัมภาษณ์กับลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เลยนะครับพี่เพนนะครับได้ทำการซื้อรถ เอ็ม จี Extender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไปนะครับเป็นเงินสดด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามพี่เพนกันสักนิดนึงนะครับกับความประทับใจในการเลือกซื้อรถของร้านเรานะครับอ่ะ
เออ ก็ขับผ่านมา <laughs>
เอาขับผ่านมาใช่ไหมคือตอนแรกนะครับพี่เพนขึ้นมาดูรถที่ร้านนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ขอไปดูที่อื่นก่อนแล้วก็น่าจะไปดูที่อื่นกลับมาแล้วเราค่อยวนมานี่เนาะใช่แล้วก็พี่เพนบอกว่าพี่จะซื้อรถทั้งทีนะครับพี่ต้องการสี่ประตูเกียร์ออโต้ปีใหม่ๆใหม่น้อยๆนะครับแล้วพี่เรียกมีรถคันนี้เข้ามาพอดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกทำการนัดพี่เพนมาดูรถนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยพอมาดูรถคันนี้แล้วนะครับ
ก็ ถูกใจค่ะ ที่ตัดสินใจซื้อก็คือเพราะ เอ่อน้องเซลส์
ตัวเซลล์อ่านะครับ
เพราะว่า อธิบายเข้าใจง่าย แล้วก็
อ่า
ไงดีล่ะ <laughs> ก็คือเออ
<laughs> คือให้ข้อมูลครบถ้วน
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าให้ข้อมูลครบถ้วนพาลองขับรถเทสรถบอกเราทุกรายละเอียดเอาเอกสารให้ดูครบหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าก็ยัง
แล้วก็อะไรล่ะ เอ่อ แบบยิ้มแย้มแจ่มใสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs>
ทัศนคติในการคุยดีเนาะอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ฝากพี่เพนไว้ด้วยนะครับถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอยากออกรถนะครับก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับสามารถแนะนำคนรู้จักมาซื้อรถได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาพี่เพนแล้วนะครับขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ <chuckles>